โจ ไบเดน อดีตประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาป่วยเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากครับ ในวันนี้ผมจะทำคลิปสั้นๆนะเพื่ออธิบายว่าโรคนี้เป็นอย่างไรให้เพื่อนๆฟัง แล้วก็คิดว่าจำเป็นจะต้องแชร์เพราะทุกครอบครัวเนี่ย มีผู้ชายและผู้ชายทุกคนมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคนี้นะครับ มะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ยเป็นมะเร็งที่พบในผู้ชายอายุมากกว่า 50 ปีนะโดยส่วนใหญ่นะแล้วก็อาการเนี่ยมักจะเริ่มต้นเป็นแล้วมันเป็นช้าๆ ตอนแรกไม่มีอาการนะแต่ในบางคนเวลามีอาการขึ้นมาคือเดินไม่ได้เลยเหตุผลเพราะมะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ยเป็นมะเร็งชนิดหนึ่งที่ชอบแพร่ไปกระดูก และกระดูกที่มันชอบไปคือกระดูกสันหลัง และปรากฏว่าเป็นที่กระดูกสันหลังเนี่ยมันจะไปกดไขสันหลังนะครับบางคนเนี่ยมาหาคุณหมอด้วยอาการอ่อนแรงขาทั้งสองข้างเดินไม่ได้ พอไปเอ็กซเรย์แม่เหล็กเจอว่าเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากอันนี้เจอบ่อยๆนะครับอาการคืออะไรครับปัสสาวะบ่อยกลางคืนนะปัสสาวะลำบากปัสสาวะเป็นหยดๆบางคนเวลาปัสสาวะจะมีอาการปวดแสบหรือมีเลือดปนนะครับมีอาการเจ็บนะครับที่บริเวณสะโพกส่วนล่างแล้วก็บางคนมันถ่ายปัสสาวะไม่สุดแต่อาการเหล่านี้มันไม่เฉพาะเจาะจง มันเป็นอาการของโรคอื่นๆได้เช่นการติดเชื้อทางเดินปัสสาวะหรืออาการที่เขาเรียกว่าต่อมลูกหมากโตได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆครับถ้ามีอาการเหล่านี้เนี่ยนะแล้วเราไม่รู้จริงๆว่าเป็นอะไรแล้วมันเป็นแบบนานเหลือเกิน สิ่งที่เพื่อนๆจำเป็นจะต้องไปตรวจนะครับก็คือจะต้องไปให้หมอตรวจนะ มันมีสาร ค่าในเลือดอยู่ค่านึงที่เขาเรียกว่า PSA Prostatic Specific Antigen PSA เนี่ย นะครับ บางทีเนี่ยเจาะค่าเนี่ยมันไม่ควรเกิน4แต่ถ้ามันมากกว่า4ขึ้นไปอันนี้ต้องระวังต้องบอกว่าแค่ต้องระวังนะไม่ใช่การวินิจฉัยว่าเป็นนะครับแต่เพียงแต่ว่าต้องระวังนะถ้าค่าเกิน4ขึ้นไปเนี่ยต้องตรวจให้ละเอียดขึ้นเดี๋ยวนี้สมัยก่อนต้องใช้นิ้วล้วงเข้าไปทางก้นเพื่อไปตรวจต่อมลูกหมาก แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยมีเครื่องอุลตราซาวด์มีอะไรต่างๆเต็มไปหมดนะครับเพราะฉะนั้นในผู้ชายที่อายุมากๆและมีอาการปัสสาวะผิดปกติบางทีต้องไปตรวจกับคุณหมอให้ชัดนะว่าท่านไม่เป็นมะเร็งต่อมลูกหมากเป็นมะเร็งที่ดูไม่ดุร้ายแต่ยังไงก็ตามถ้าเจอเร็วๆรักษาเร็วเนี่ยมันอาการมันดีขึ้นได้แล้วมันชีวิตเนี่ยมันอยู่ได้ยืนนานนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากความรู้เรื่องนี้ไว้อีกเรื่องหนึ่งนะครับเพื่อนๆครับฝากแชร์ด้วย ด้วยความปรารถนาดี Your friend is a doctor Dr.V Channel ครับ